หลังจากที่ผมได้ไปร่วมงานเปิดตัวเจ้า Ferrari F8 Spider รุ่นล่าสุดนะครับ และพร้อมกับได้ไปทดลองขับอย่างเมามันมากครับ ที่สนามปทุมธานีสปีดเวย์และตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะได้มา config รถในฝันของผมคันนี้ต่อไปเลยครับ เอาละครับและตอนนี้นะครับผมก็อยู่กับน้องตาลอีกแล้วนะครับ วันนี้มารบกวนน้องตาลอีกแล้วนะครับสำหรับการ
ได้เลยค่ะ
config นั่นก็คือรถรุ่น F8 Spider นะครับรถรุ่นล่าสุดที่เปิดตัวพร้อมกับรุ่น 812 GTS นั่นเองนะครับ
812 GTS ค่ะ
เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับ ลุยเลย
เริ่มเลยเลยค่ะ ได้ค่ะคือ F8 ที่เปิดประทุน
นะครับซึ่งรถรุ่นนี้เพิ่งเปิดตัว
เพิ่งเปิดตัว
F8 Tributo ไป อาจจะเป็นรถ V8 รุ่นสุดท้ายก็ได้
ใช่ค่ะใช่ค่ะ V8 รุ่นสุดท้ายที่
ใช่ไหมฮะเพราะว่า หลังจากนี้จะเป็นยังไง
เป็นเครื่องยนต์ หลังจากนี้อาจจะเป็นไฮบริด
เป็นไฮบริดหรือเป็นไฟฟ้าไปเลย
ใช่ ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้นะครับพี่ก็กลัวไง
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเฮ้ยงั้นต้
<laughs> ต้องรีบมา config ซะหน่อย
องรีบอีกสักคันหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวจะพลาดนะครับ
<laughs> ได้เลยค่ะ ของพี่แมนแน่นอน สีภายนอก
สี
สีเหลืองค่ะ Giallo Modena
Giallo Modena
นะคะ
นะครับ ไม่เสียตังค์นะครับ
ไม่เสียเงินใช่ค่ะ เป็นสี standard นะคะ
สวยงาม
แล้วก็จะแนะนำติดแน่นอนห้ามลืมเลย
นะฮะ Scuderia Shield นะครับ
Scuderia Shield
150,000 บาท
โอ้เดี๋ยวนี้พี่แมนเป๊ะมากนะคะ
<laughs> เป๊ะแล้วนะครับ
แล้วก็จะมี
ถัดมา
detail ตรงนี้ค่ะตรง
ฮะ
upper bonnet เนี่ยค่ะ
Upper Bonnet
ที่ติดกับใบปัดน้ำฝนนะคะ
ตรงนั้น
เราสามารถเลือกได้ว่าจะเป็น matte black ก็คือเป็นดำด้าน
Matte Black ครับหรือเป็นคาร์บอนเอาเป็นสีรถได้
หรือว่าจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลือกได้นะคะพี่แมนจะเลือกเป็นอันไหนดี
เอาไม่มีนะครับ
ส่วนใหญ่ลูกค้าจะเลือกตัดดำเพราะจะดูแบบ
ตัดดำดีกว่า มีมิติกว่า
มี มิติมากขึ้นนะคะ
ตัดดำฮะ
แล้วก็จะมาถึง
ต่อมา
ลายล้อนะคะ
ลายล้อ มีกี่ลายครับ
ลายล้ อหลักๆเลยนะคะ จริงๆจะมี 3 ลายนะคะ
3 ลายฮะ
แต่ตามให้ดู
อันนี้คือลาย standard
ลาย standard นะคะ จะเป็น paint แบบนี้คือเป็น paint แบบสว่างแต่ว่าจะเป็นแบบไม่เงาจะเป็นแบบด้านนะคะซึ่งเราสามารถเลือกได้ก็คือ1
ครับ ฮะได้
option แรกก็คือเป็นเปลี่ยน paint นะคะ มีเป็น paint ก็คือ paint เป็น chrome ก็คือเป็นแบบเงา หรือ paint เป็น matte grigio คือเทาด้าน เปลี่ยน paint เนี่ยค่ะ แต่เป็นลายล้อเดิมเริ่มที่ 200,000 บาท
200,000 บาท
นะคะแล้วก็อีกลายหนึ่งก็คือเป็นลายที่เป็นลายเปิดตัวของเขานะคะ
ครับ
คือเป็นลายล้อ forged
ครับ
นะคะ เลือกได้ 3 paint นะคะ
3 เพนเหมือนกัน
มี paint สว่าง
ฮะ
paint เป็นเทาด้าน
เราด้าน
แล้วก็ paint เป็น Diamond Rim แน่นอน Diamond Rim ราคาจะโดดขึ้นมานิดนึง
แต่มันเรื่อง เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็น forged ธรรมดาเริ่มต้นที่ 500,000 Diamond Rim จะอยู่ที่
500,000
650,000
650,000
ค่ะ แล้วก็อีก up ขึ้นมาอีกนะคะจะเป็นล้อแบบคาร์บอนไฟเบอร์
ฮะ โอ้มีด้วย
มีด้วยค่ะคาร์บอนไฟเบอร์
โอ้โห นึกว่าไม่มี
ราคาจะอยู่ที่ประมาณ2.7
ฮะ
ล้านค่ะ
2 ล้าน เท่ากับ SF90
ใช่เลยค่ะ
ล้อเดียวกันเลย
ล้อเดียวกันเลยใช่ค่ะเป็นล้อเหมือนกันเลย
โอ้โหถึงว่าคุ้นๆนะครับ
คุณ <laughs> ใช่ค่ะ
แต่พี่ไม่เอาฮะ
นี่แมนดูเป็น
ดูวัยรุ่นเกินไปนะฮะ ขอเป็น
ล้อ forged เปิดตัว
ล้อฟอร์ช
ได้เลยค่ะ
นะฮะเป็นสี
เป็นสีสว่าง สีเงา ก็คือลายอันนี้เลย
นะฮะ ลายนี้เลยนะครับเท่าไหร่ฮะ
ได้เลยค่ะ 500,000 บาทค่ะพี่แมน
500,000 บาทครับ
ต่อไปเลยนะคะ
ต่อไปครับ
คาลิปเปอร์แน่นอนถ้าเป็น standard เป็นสีดำด้านเป็นสีเงิน
นี่ standard
แต่ถ้าเกิดว่าของพี่แมนแน่นอน ต้องเป็นสีแดง
แน่นอน
นะคะเพิ่ม
ครับ สวยงาม
120,000 บาทค่ะ
120,000ครับ
ใช่ค่ะ
เฉพาะเปลี่ยนสีนะฮะ
แต่ว่ามันก็ทำให้รถดูต่างไปเลยนะคะใช่ค่ะ
มันเด่นเลยนะครับมีอะไรอีกฮะ
แล้วก็ตรง wheel cap อะค่ะ สามารถเลือกเป็นคาร์บอนได้
ไม่เอา
ไม่เอานะคะ
สีเหลืองครับ
ที่เป็นสีเหลือง match กับรถแล้วสวยดี
match กับรถแล้ว
นะคะโอเค
ซึ่งถ้าเปลี่ยน 68,000
68,000ค่ะนี่พี่แมนเริ่มมีแบบไอเดีย
เริ่มจำได้เริ่มจำได้
นะคะ
แต่เราไม่เอานะฟรีครับ
ต่อมาจะเป็นในส่วนของปลายท่อนะคะ
ปลายท่อ
ปลายท่อนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็น standard จะเป็นเงา
ฮะ
นะคะ เราสามารถเลือกได้ก็คือเป็นสปอร์ตก็คือเป็นสีดำจะอยู่ที่ 68,000
68,000
นะคะ หรือว่าจะเป็นไทเทเนียมจะอยู่ที่ 200,000
โอ้โหเนียม200,000
แต่ไทเทเนียมของจริงสวย
แต่มันไม่ค่อยจำเป็นที่ว่า
standard
ท่อ standard
โอเคได้ค่ะ part ของคาร์บอนนะคะ ได้ค่ะ part คาร์บอนนะคะเดี๋ยวไล่
ตั้งแต่ข้างหน้าเลยใช่ไหม
ตั้งแต่ข้างหน้าเลยค่ะ
ฮะ
ก็จะมีเป็น front spoiler
front spoiler ครับ
ก็คือตรงข้างหน้า
ตรงกลาง
ตรงกลางนะคะ จะอยู่ที่ 600,000 บาทค่ะ
600,000ครับ
แล้วก็จะมี front air ครีบด้านข้างใช่ค่ะ
ครีบด้านล่างตรงนั้น
จะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาท
300,000ครับ
นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของ
side
headlight bucket
headlight bucket
นะคะ ก็คือตรง
อ๋อ
ช่องไฟ
อ่า
นะคะ ตรงคันที่นำมาโชว์ก็เห็นชัดเลยนะคะมีสวยนะคะ
มีใช่ไหม เออสวยสวย
นะคะ
เอา
ได้ <laughs> เอาหมดเลยนะคะ แล้วก็จะมี front bumper insert ก็คือตรง S duct อะค่ะ
อ๋อ S duct
S duct สามารถเพิ่มได้
จริงๆไม่เห็น ไม่เห็น <laughs> ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหมคะ
ท่ไหร่ S duct
จะอยู่ที่ประมาณ200,000 กว่า headlight bucket ก็ 200,000 กว่า
ไม่เห็นครับ
S
S duct ไม่เห็นตรงกลางนั้นไม่เห็นไม่เอาเปลือง
ตรงไฟก็ไม่เอาใช่ไหมคะ
ตรงไฟเห็นใช่ไหมเห็นเอา
เห็นเห็น ค่ะ
ฮะ
ได้ค่ะ แล้วก็จะมี
เอา
under door นะคะ under door จะอยู่ที่
Under door
690,000
เท่ากันเท่ากับ SF
ค่ะเท่ากัน
เท่ากัน
นะคะ แล้วก็จะมีชิ้นที่แนะนำเนี่ย side air splitter เนี่ย
splitter เราเห็นอยู่แล้วนะเห็นเลย
เห็นชิ้นนี้คือชัดเจนเลยนะคะ
ต้องเอา
ชิ้นนี้น่าจะอยู่ที่ 290,000ค่ะ
290,000
ค่ะ แล้วก็จะมีแน่นอนชิ้นที่ใหญ่ที่สุด rear diffuser นะคะ
Rear diffuser ใหญ่สุด
จะอยู่ที่ 900,000
950,000
ตัวชิ้นใหญ่นะคะพี่ชิ้นใหญ่
เกือบล้านนะครับ มาตรฐานเขานะฮะ
ได้ค่ะ แล้วก็จะมี rear boot trim นะคะ ตรงข้างบนใช่ค่ะ
ข้างบน อ๋อ
ชิ้นนี้ก็เห็นชัดสวย
อันนั้นต้องมีครับ
สวย
เพราะรถคันนี้ก็มี รถจริงก็มี
รถจริงก็มีใช่ค่ะ รถจริงนี่คาร์บอนไฟเบอร์ภายนอกจัดเต็มมาก
จัดเต็มนะฮะเกือบทุกชิ้น
ใช่ แล้วก็จะมีตรงเสา B ค่ะ B post
เสา B อ๋อตรงนั้นนะครับ
ชิ้นนี้ ชิ้นนี้ก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็จะมีในห้องเครื่อง
ในห้องเครื่อง
แต่ว่ามัน
ไม่เห็น
คือคันนี้ไม่ได้โชว์เครื่องใช่
ไม่เอา
ถ้าเป็น Tributo เนี่ยอาจจะใส่เป็นบางท่านเนาะเพราะว่าเป็น
ใช่
Lexan นะคะ
นะ
แต่ว่าอย่างคันนี้เนี่ยก็ไม่เพิ่มก็ได้
ไม่เห็น แล้วตรงใต้ไฟนั่นมันมีด้วยไหมฮะใต้ไฟเห็นไหม
อ๋อชิ้นนี้ไม่มี
เป็นดำเฉยๆ
เป็นดำเฉยๆได้ค่ะภายนอกประมาณนี้
ก็ไม่เป็นไรภายนอกโอเค
นะคะถ้างั้นเดี๋ยวเรา move ไป interior เลยดีกว่า
ฮะที่เหลือเลยนะครับเบาะก่อนเบาะ
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เอาเบาะมาตรฐาน
คือถ้าเป็น standard เนี่ยค่ะ ก็คือจะมีทรงนี้เลยเป็น standard
ตรงนี้ นะฮะ
นะคะ อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย
ไม่มีค่าใช้จ่าย
แต่ถ้าเราจะเปลี่ยนทรงเนี่ย
เดโทน่า
Daytona นะคะ จะอยู่ที่ 300,000 ซึ่ง
300,000
Daytona เนี่ยค่ะ ก็จะมีเป็น 2 แบบ ก็คือมีเป็น
ฮะ
Comfort Seat หรือว่าจะเป็น Racing Seat นะคะ
แล้ว racing สวย
Racing สวย
racing สวย
แม่ลองนั่งยังคะ คันโชว์ก็เป็น Racing
ใช่ สวย
โอเคนะสวยแล้วก็จะมีอีก
นะครับ
option หนึ่งที่เสริม คือถ้าเป็นเบาะ Racing แน่นอนเป็นปรับ manual เนาะ ปรับ manual เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะมี option หนึ่งให้เลือกก็คือเป็น
ไฟฟ้า
Racing Lifter
อ๋อ lifter
จะเป็น Lifter ฝั่งคนขับ แต่เป็นแบบ manual เพราะว่าเบาะ Racing เนี่ยจะไม่ได้เป็นไฟฟ้าอยู่แล้ว
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาปรับเนี่ยก็จะเป็นปรับ
อ๋อ
manual
manual
นะคะ ซึ่ง Racing Seat Lifter เนี่ยราคาอยู่ที่ 200,000 แต่ตันจะแนะนำให้พี่แมนใส่เพราะว่า
200,000
เราตรงคน
แล้วแต่มันจะเวลายก
ใช่เวลา
เดี๋ยวมันจะไม่พอดี
คนนั่งอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
เอาฮะ นะฮะ
<laughs> นะคะ แล้วก็เป็น stitching เหลืองปักม้าเหลือง
เหมือนเดิม
ปั่นเลื่อมนะคะ
นะครับ
stitching เหลืองอยู่ที่ 64,000 นะคะปักม้าอยู่ที่
นะฮะ 64,000
100,000 นะคะ แล้วก็ belt ด้วยดีกว่าค่ะ
ข้างในแดง
belt เหลืองนะคะอยู่ที่
เบลเหลือง
100,000 บาท
100,000
ค่ะ หน้าปัดเป็นหน้าปัดเหลืองเนาะ
ฮะให้ปัดเหลือง
หน้าปัดเหลืองนะคะ นี่ไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ
นะคะ ประมาณนี้
แล้วก็ มาข้างในแดงอ่ะ
แล้วก็ อ๋อข้างในเปลี่ยนเป็นสีแดงเนาะเป็น interior เป็นสีแดงได้เลยค่ะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิม ข้างในแดงมันดูพิเศษดี
นี่ประมาณนี้ <laughs> นะคะ
แล้วมีคาร์บอนตรงไหนอีกไหมฮะ
โอเค แล้วก็คาร์บอนไฟเบอร์แน่นอน พวงมาลัย driver zone
driver zone
ยังไงตันก็แนะนำนะคะ พวงมาลัยเป็น driver zone
จัดเต็มมา
จัดเต็มมาเลยอยู่ที่ 600,000 บาท
600,000 ครับ
ได้ค่ะ โอเค แล้วก็จะมี dashboard insert ก็คือตรงช่องแอร์ 3 จุดนะคะ
ช่องแอร์
จะอยู่ที่
นะฮะ
500,000 บาท พี่แมนใส่ด้วยไหม
500,000 เอาสวย
เอา นะคะ แล้วก็ตรง bridge นะคะ จะอยู่ที่
bridge
200,000 บาท
bridge ไม่เอา
ไม่อ่าน <laughs> แล้วก็
สีเงินน่ะสวย
upper tunnel trim ก็คือตรงกลางเนี่ยค่ะ
ตรงกลาง
แต่ว่าถ้าเลือก trim เนี่ยมันจะบังคับว่า bridge จะต้องมาด้วย ถ้างั้นพี่แมนไม่เอา
อ๋อ ไม่เอาไม่เอา
เนาะ โอเค แล้วก็จะมีในส่วนของ door panel
Door panel
ได้ค่ะ door panel เนี่ยก็คือจะมีเป็น
คาร์บอน
ตรงที่จับก่อน 1 ชิ้นอยู่ที่
อ๋อที่จับไม่เอา
300,000 หรือว่าแล้วก็
ไม่เอา
door panel อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่ 500,000
อ๋อ
แบบเยอะนิดนึง
มันเยอะไปอ่ะ
<laughs> ถ้างั้นเอาออกนะคะ
ไม่เอาไม่จำเป็นฮะ
ได้ค่ะ แล้วก็จะมีตรงกาบบันไดข้าง เอาด้วยไหมคะ
<laughs> เชียร์อีกแล้ว เชียร์กลับมาในข้างอีกแล้ว
<laughs> เดี๋ยวตาลเปิดให้ดูนิดนึง คือตาลต้องให้ลูกค้าดูว่า เอ้ยเขาสามารถ
ให้ครบดูให้ครบ
ใช่ สามารถเปลี่ยนอะไรได้บ้าง
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวจะแบบเอ๊ะเออ
หาว่าไม่บอก
ใช่เลยค่ะ เนี่ยค่ะอยู่ที่160,000
กลับบันได แสน
160,000
6 80,000ข้างละ 80,000นะ
ค่ะ ไม่เอา
ก็ไม่เอาเปลือง
<laughs> ได้ค่ะ
เปลือง
โอเค
นะฮะ
ทีนี้รุ่นนี้ค่ะ
โอ้โหสวย
ก็คือว่าคาร์บอนนะคะ ปกติเขาจะมาเป็น glossy ถูกไหมคะ
ฮะ
แต่เราสามารถเลือก option เป็น matte ได้ภายใน
match ได้
จะเพิ่มที่
อ๋อ
300,000 บาท แต่ทุกชิ้นภายในที่เราเลือกอะค่ะ จะกลายเป็น matte หมดเลย
เอาไม่ matte สิเอา
ไม่อะ
glossy สวยกว่า
<laughs> ใช่ glossy ตันก็ชอบ
นะดูมีราคากว่า
glossy มากกว่า ได้ค่ะจากนั้น
นะ
part สุดท้าย equipment ค่ะก็คือกล้องถอยหลังอยู่ที่
เป็นไง
200,000 บาทเซ็นเซอร์หน้าหลังอยู่ที่ 120,000 <laughs> นะคะ
ห้องไหน 200,000 120,000
กระจกตัดแสงยังไงก็จำเป็นเนาะแล้วว่าประมาณ 100,000
แสนแสน รถธรรมดาเขาแถมมันนะ
นะคะแล้วก็จะมี
ยกกระแส
suspension lifter แน่นอนต้องใส่
ต้องใส่
นะคะก็
พร้อมกับไฟหน้า
ใช่พร้อมกับ <laughs> ไฟหน้ารวมแล้วก็ประมาณ 6-7 แสน
6-7 แสน
นะคะเครื่องเสียงคันนี้ใส่ไหมคะพี่แมน
นะฮะ JBL อีกแล้ว
JBL 500,000 บาท
500,000โอ้โหเอาไหนๆก็ไหนๆเอามาเหอะ
ไหนๆก็ใส่ไปเลยเนาะ
ฮะ
แล้วก็จะมีจอ passenger display รุ่นนี้จะอยู่ที่ 300,000 กว่าบาท จอฝั่งคนนั่ง
ไม่เอา
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่จำเป็น
Apple CarPlay
เพลไม่เอา
ไม่เอาแสนกว่า
300,000 โอ้โห
นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของถังดับเพลิง
ถังน้ำเพลิงเอาสักหน่อย
เพื่อมอเตอร์สปอร์ตเอาสักหน่อย 90,000 บาท
90,000
นะคะ ที่จุดบุหรี่ใช่ไหม
ไม่เอาไม่ดูดบุหรี่
ไม่เอานะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะคันของพี่เมย์
เบ็ดเสร็จ
เบ็ดเสร็จ
ราวๆเอาเราเริ่มต้นกันราคาเริ่มต้นของรถก่อน
ราวๆก็คือ F8 เริ่มต้นนะคะเริ่มต้นอยู่ที่ 26.35 ก็คือว่าจะแพงกว่า
26.35 ล้าน
Tributo อยู่ที่2ล้าน 5
2 ล้านเอา2 ล้าน 5
2 ล้าน5ค่ะ ที่เป็นเปิดประทุนได้นะคะ เพิ่มไปประมาณ
เพิ่ม 5 ล้าน
5ล้านกว่า
5 ล้านกว่าบาท
5 ล้านกว่า
นะครับ
ใช่ค่ะ
เบ็ดเสร็จก็ 30นะฮะ
30 ประมาณนี้ค่ะ เพราะพี่แมนใส่คาร์บอน
คาร์บอนเยอะหน่อย
ภายนอกจัดเต็มใช่ค่ะ
นะครับ สำหรับรุ่นนี้ก็รอรถนานไหมประมาณ
Spider จะคิวเร็วกว่า Tributo
อ๋อเร็วกว่า
น่าจะได้รถประมาณปลายปีหน้า
ก็ซื้อเก็บไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวมันไม่มีแล้วเหมือนว่าใช่ไหมมัน่จะเปลี่ยนเป็นไฮบริดเปลี่ยนอะไรไปละ
ใช ใช่ ใช่ค่ะก็คือจริงๆตอนตั้งชื่อรุ่นก็คือ
นะฮะ
Tributo ก็คือเขาจะ Tribute แล้ว
จะ tribute แล้ว
นี่ก็จะเป็น Spider ค่ะ
นะครับจะลากันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
แต่รุ่นนี้ก็แน่นอนครับเพราะว่า Ferrari คันแรกของพี่ก็คือ 360 Spider
Spider แน่นอนเป็นรถแบบได้สองบรรยากาศที่แมนเปิดประทุนได้เนี่ยเป็นรถที่แบบดีมาก
นะครับก็ แบบนี้เลยใช่ ถือว่ามีความหมายกับพี่นะฮะวันนี้ก็ขอขอบคุณน้องตาลอีกครั้งนะครับที่ให้ config รถคันนี้นะครับไปติดตามชมรถคันนี้กันได้เลยครับ
ได้ค่ะ
สวัสดีครับน้องตาลครับ
สวัสดีค่ะ